คณะกรรมาธิการท่านให้เอกสารที่เป็น เรื่องเทปที่ท่านคิดว่า เทปนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะไปตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้
อืม
พี่ก็ขอท่านไว้แล้วก็จะนำไปดำเนินการค่ะ
หมายถึงว่าท่านจะตั้งกรรมการสอบ
ค่ะ
เองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าหากว่าพี่ คือคิดว่าถ้าเดี๋ยวพี่ต้องไปอ่านก่อนนะแต่ถ้าหากว่าอ่านแล้วเนี่ยมันเป็นจริงอย่างที่ท่านกรรมาธิการท่านแจ้งในที่ประชุมพี่ก็สามารถที่จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้อยู่แล้ว
อืมคือเหมือนกับว่าตั้งแต่ก่อนเข้าไปจนถึงหลังเข้าเนี่ยค่ะมันมีประเด็นอะไรที่เพิ่มเติมจากสิ่งที่ท่านทราบไหมคะ
ค่ะ ก็คือเรื่องเทปนี่แหละ
อืม
เมื่อเดิมพี่ไม่เคยทราบว่า มีการบันทึกเทปโต้แย้งกันอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งก็ยังไม่ได้ฟังว่าเทปเป็นยังไงแต่ว่าพอดีท่านมีชุดเดียวท่านก็เลยบอกว่าให้เอกสารตัวที่ถอด
ค่ะ เรื่องของเหมือนกับการตั้งข้อสังเกตอย่างที่ท่านก็ตั้งข้อสังเกตเองว่าเอ๊ะถ้าไม่โปร่งใสจริงอะนะคะทำไมถึงจะต้องมามีการเซ็นเอกสารกันอะไรประเด็นนี้ติดใจอะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ พี่เหรอคะ
ค่ะ
ก็ต้องให้คณะกรรมการสอบสวนเขาสอบอะว่าประเด็นที่การรับเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยมันก็เป็นการเรียกรับเงินที่ไม่ควรจะให้ใครรู้ใช่ไหม
อืม
แต่ทำไมเขาถึงบันทึกอะไรเงี้ยอันนี้ ท่านกรรมาธิการก็ได้กรุณาอธิบายให้ฟังแล้วล่ะ พี่ก็ต้องคงต้องให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเขา
ค่ะ
รายงาน
อีกประเด็นหนึ่งคือเหมือนท่านก็เพิ่งทราบเหมือนกันก็คือเรื่องของการส่งเงินคืนคลังย้อนหลังใช่ไหมสำนักคลังอะค่ะ
อันนี้ท่านกรรมการแจ้ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามันยังไงเลยต้องให้กรรมการสอบสวนเขาสอบ
อืมอันนี้จะตั้งใครเป็นประธานนะคะ
โอ้ยังไม่ได้คิดเลย
แต่ตั้งแน่นอน
ค่ะค่ะ
ย้ำเรื่องความโปร่งใสในการทำหน้าที่ของหน่วยงานกรุงเทพมหานครนี้นะคะ
อ๋อแน่นอนค่ะคือ พี่คิดว่าในสังคมของเราเนี่ย มันก็ต้องมีทั้งคนดีและคนที่อาจจะดีน้อยนะคะ เพราะนั้นถ้าหากมีคนดีมีคนไม่ดีอยู่มากๆในสังคมก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงที่เราจะต้องแสวงหาออกมาให้ได้ว่าใครผิดใครถูกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ข้าราชการท่านใด กระทำผิดจริงพี่ก็พร้อมจะลงโทษค่ะ
อืมโอเคขอบ